สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Asean Vision ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณก้าวทันการเปลี่ยนแปลงและพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเข้มแข็ง กับดิฉันนิรุบลไซงามค่ะ ดูเหมือนว่าอุณหภูมิความขัดแย้งประเด็นของทะเลจีนใต้นะคะ ระหว่างเพื่อนบ้านในอาเซียนแล้วก็ประเทศจีนนั้น อุณหภูมิจะยิ่งทวีความร้อนแรงมากยิ่งขึ้น เมื่อผู้นำฟิลิปปินส์นะคะเดินทางไปเยือนญี่ปุ่นและตกลงกันค่ะ ที่จะร่วมกันแก้ปัญหานี้ ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ทางการจีนออกมาแถลงแสดงความไม่พอใจ ขณะที่ผู้นำกัมพูชานะคะออกมาเปิดเผยตัวเลขแรงงานชาวกัมพูชา ซึ่งเดินทางกลับไปจากประเทศไทยนะคะ เนื่องจากเข้าใจผิดค่ะว่าแรงงานนั้นจะถูกปราบปรามโดยฝ่ายไทย โดยเฉพาะแรงงานนอกระบบ ซึ่งตัวเลขนั้นอาจจะสูงถึง สองแสนห้าหมื่น คนเลยทีเดียว ไปติดตามรายละเอียดของข่าวเหล่านี้นะคะ รวมไปถึงประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจในอาเซียนรอบสัปดาห์ค่ะ ชาวมุสลิมในกรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์ร่วมกันละหมาดและต้อนรับวันแรกของเดือนรอมฎอน ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้นับถือศาสนาอิสลามจะได้สวดมนต์และรักษาศีลตามคำสอนของศาสนา โดยบรรยากาศในมัสยิดหลายแห่งเป็นไปอย่างคึกคักขณะที่ความเคลื่อนไหวด้านการเมืองทั้งในและต่างประเทศของฟิลิปปินส์กลายเป็นที่สนใจไปทั่วโลก โดยประธานาธิบดีเบนิโน อาคิโนของฟิลิปปินส์เดินทางเยือนญี่ปุ่น เพื่อพูดคุยกับตัวแทนญี่ปุ่นเกี่ยวกับปัญหาข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ ระหว่างหลายประเทศในอาเซียนกับประเทศจีนนอกจากนี้ผู้นำฟิลิปปินส์ยังถือโอกาสในการเดินทางเยือนญี่ปุ่น เปิดเวทีเจรจานอกรอบระหว่างการประชุมสันติภาพในเมืองฮิโรชิมา เพื่อพูดคุยกับหัวหน้ากลุ่มกบฏมุสลิม อย่างแนวร่วมปลดปล่อยอิสลามโมโร หารือถึงการบังคับใช้ข้อตกลงสันติภาพ
We believe that nations of goodwill can only benefit if the Japanese government
ที่ทั้งสอง ฝ่ายลงนามไปแล้วเมื่อ เดือนมีนาคมแต่ยังคงล่าช้า
is empowered to assist others. It is about
โฆษกทางการจีนแถลงข่าวเรียกร้องให้ฟิลิปปินส์ยุติการสร้างความตึงเครียดเพิ่มขึ้นในภูมิภาค โดยภายหลังผู้นำฟิลิปปินส์เดินทางเยือนญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ
那么我们认为，有关的国家应该切实的拿出诚意，
และเข้าพบปะหารือกับนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่น
同中方相向而行。
เกี่ยวกับความร่วมมือเพื่อต่อต้านจีน ในการอ้างสิทธิ์เหนือน่านน้ำในทะเลจีนใต้ โดยฟิลิปปินส์และญี่ปุ่นบรรลุข้อตกลงปฏิบัติการร่วมทางการทหาร ซึ่งตัวแทนจีนระบุว่าทั้งสองประเทศกำลังทำให้สถานการณ์และความขัดแย้งในภูมิภาคเดินหน้าไปสู่ความเลวร้าย นายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาระบุว่าแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาที่ส่วนใหญ่ไม่มีเอกสารการทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายทยอยหลบหนีและเดินทางออกจากประเทศไทยตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนเนื่องจากหวาดกลัวและเข้าใจผิดว่าจะถูกทหารไทยกวาดล้างโดยแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายซึ่งจนขณะนี้มีชาวกัมพูชามากกว่า สองแสนห้าหมื่น คนข้ามพรมแดนจากประเทศไทยกลับไปยังกัมพูชาและถือเป็นการเดินทางกลับประเทศครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาอย่างไรก็ดีนายกรัฐมนตรีฮุนเซนไม่ได้กล่าวโทษทหารไทยต่อการเดินทางกลับของแรงงานกัมพูชาแต่ระบุว่านี่จะเป็นโอกาสเปลี่ยนสถานการณ์ของบรรดาแรงงานผิดกฎหมายให้กลายเป็นแรงงานถูกกฎหมายในอนาคต รัฐบาลพม่าจัดพิธีเผาทำลายยาเสพติดมูลค่ากว่า สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามร้อยสิบ ล้านบาทในเมืองย่างกุ้ง เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดสากลขององค์การสหประชาชาติ โดยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องระบุว่าพิธีการนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้นานาชาติลบภาพจำเกี่ยวกับพม่าในอดีตที่เคยเป็นประเทศต้นทางการผลิตสารตั้งต้นยาเสพติดเช่นการปลูกฝิ่นหรือต้นกัญชาขณะที่ในปัจจุบันจากการสำรวจของเจ้าหน้าที่สหประชาชาติยังพบการลักลอบปลูกฝิ่นและกัญชาในพม่าโดยในปี สองพันสิบสอง พบมากถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน เฮกตาร์ได้ผลผลิตฝิ่นถึง หกร้อยเก้าสิบ ตันโดยพม่าถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่สองของประเทศที่ ยู เอ็น โอ ดี ซี ระบุว่าเป็นแหล่งเพาะปลูกฝิ่นรองจากอัฟกานิสถาน สมาคมอาหารเวียดนามหรือ วี เอฟ เอ เปิดเผยว่าเวียดนามส่งออกข้าวได้ สองจุดหกแปด ล้านตัน นับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา โดยคิดเป็นมูลค่าการส่งออกทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่อย่างไรก็ดีตัวเลขการส่งออกในปีนี้ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว ถือว่าลดลงถึงร้อยละ ยี่สิบสามจุดสี่แปด เนื่องจากปัจจัยการผลิตไม่เอื้ออำนวย แต่อย่างไรก็ดีแม้ตัวเลขในภาพรวมจะลดลง แต่เวียดนามยังเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ไปยังประเทศต่างๆในเอเชีย ขณะที่สหรัฐเป็นผู้นำเข้าข้าวจากเวียดนามเป็นอันดับที่สอง องค์การยูเนสโกประกาศหลังการประชุมประจำปีที่นครโดฮาประเทศกาตาร์ประกาศให้กลุ่มเมืองโบราณในอาณาจักรพยูของประเทศพม่าซึ่งประกอบด้วยเมืองเบกาธาโนเมืองฮาลินเมืองศรีเกษตรในบริเวณลุ่มแม่น้ำอิระวดีเป็นมรดกโลกแห่งใหม่และกลายเป็นแหล่งมรดกโลกแห่งแรกของประเทศพม่าอีกด้วย ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามอาเซียนวิชั่นในช่วงเจาะลึกประเด็นน่ารู้ค่ะ